เขาเป็นแบบพลังขับเคลื่อนของครอบครัวมากๆในการที่จะแบบว่าส่งพลังบวกในแต่ละวันเรารู้สึกว่าสนุกค่ะกับการที่เราได้แบบว่าดูแลคือเขาเป็นเด็กที่แสดงความรักให้กับ
อืม
ครอบครัวเยอะมากๆเขาแบบเขาจะต้องพูดชื่อทุกคน
อืม อา
สมมุติว่าเรียก auntie เขาก็ต้องเรียกยายๆเขาต้องเรียกแม่คือถ้าสามคนอยู่ทุกคนต้องได้พูดจากเขาหมด
ไม่ต้องน้อยใจ
ไม่ต้องมาหอมเนี่ยหอมเราก็ต้องหอมยายก็ต้องหอมแม่หอมครบทุกคน
อืม อื
แล้วเขาจะชอบให้แบบ
ม
คนสนุกไปกับเขาเขาจะชอบฟังเพลงอ่ะเปิดเพลงปรบมือเต้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าใครอยู่ใกล้ๆใครได้เจอเขาเขาจะพยายามจำชื่อและพูดชื่อ
อืม อืม อุ๊ยน่ารักอะ
อะไรก็ไม่รู้งงทำได้ยังไงเอ่ยคือแบบ
เออ
friendly เกินลูก
<chuckles> คือต้องจำชื่อทุกคนแม้แต่เพื่อนบ้านเพื่อนป้าอะไรอย่างงี้คือเขาจะพยายามโอ้โฮ
เขาจะพยายาม จำให้ได้ไม่รู้เขาทำได้ไงงงเหมือนกันไม่ได้สอนเขาแค่สวัสดีค่ะเขาก็จะสวัสดีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมน่ารักมาก
เขารู้มากค่ะ หมายถึงแบบเขาชอบร้องเพลงเขาชอบแบบ
ๆเออ
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนแกไม่งงนะเอาจริงๆคือแม่เขาด้วยความที่เป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็ป้าก็เป็นนักร้องเนาะเขาคงได้ยินตั้งแต่ในท้องอะ
อา <chuckles> อืม
พอออกคลอดออกมาอย่างเงี้ยเริ่มเลย งงมากทุกวันนี้คือ
คลอดออกมาคือร้องเสียง
ร้องนำพูดงงมากคุณแม่
<chuckles> เอ็นดูอะ
จริงน่าจะต้องครูพักรักจำด้วย
ถูกเลยจ้ะ
น่าจะฟังบ่อยแค่ขึ้นเพลงเปิดมาชีเริ่มทำตามก็เลยงง
ค่ะ
เลยเหรอ
<chuckles>
ตอนฉันเด็กฉันไม่น่าจะเบอร์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมรู้สึกยังไงบ้างพอเห็นหลานเราแบบมีแววทางเป็นศิลปินนะเป็นป้าเป็นศิลปินทั้งคนเห็นแบบเฮ้ยหลานแบบมาทางนี้เหมือนเราว่ะอะไร
แน่นอนสิคะหลานเรามันก็ต้องเลิศเราภูมิใจค่ะดีใจที่เขาแบบ
อืม อืม
ชอบในเสียงเพลงเราไม่ได้ไปบังคับเขาอะ เขาชอบเองเราก็เลยแบบ เนาะเราไม่ได้ไปบอกว่าหนูต้องร้องเพลงนี้นะลูกหรืออย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม มองเป็นทายาทศิลปินอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
ไม่กล้าค่ะให้แม่เขาเป็นคนแบบอย่างนี้ละกันเราเป็น
<chuckles> ดีกว่าใช่ไหม
support เป็น supporter อะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นได้ก็ดีโตขึ้นมาเดี๋ยวป้าจัดให้
อืม อืม ประสานเสียงกับคุณป้าน่าจะเป็นภาพที่น่ารักนะคะ
ยินดีมากหลานตัวเอง
อืม <chuckles>